เมื่อเราได้วสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้เน่แน่วให้มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิ แด้วขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้กังมือข้างขวาะลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆ พ่อลูกพ่อสบายสบาๆคลายกับตอนที่เรากลายจะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆแล้วก็มาสมมุติว่าภายใน ร่างกายของเรานั้นนะ่ะปราศจากอวัยวะสมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นให้เป็นที่โล,งลง่งโล่งว่างว่าเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโปรงกลวงภายในคล้าย,ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสใสสมุติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโปร่งเป็นที่โลง่ลงว่างๆกลวงภายในคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสใส คราน,นี้เนะ่ยเราก็มาทบทวนคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรปอุคลพบวิชาธรรมกายที่ท่านอบรมสั่งสอนเกี่ยวกับเรื่องทางเดินของใจ ซึ่งเป็นทางไปเกิดมาเกิดของสัตว์โลกทั้งหลายทางเดินของใจนะมีทั้งหมดเจดฐานฐานที่หนึ่งอยู่ที่ปากจองจมูกท่านหญิงอยู่ข้างซ้ายท่านชายอยู่ข้างขวา ฐานที่สองอยู่ที่เปล่าตาหรือตรงที่น้ำตาไหลตรงหัวตานั้นนะจ๊ะท่านหญิงอยู่ข้างซ้ายท่านชายก็อยู่ข้างขวาฐานที่สามอยู่ที่กลางกลักศีษะในระดับเดียวกับหัวตาของเรา ฐานที่สอยู่ที่เพดานปากช่องปากที่อาหารสำลักฐานที่ห้าอยู่ที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือกฐานที่หอยู่ในกลางท้องของเราในระดับเดียวกับสะดือโดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงเส้นหนึ่งขึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังอีกเส้นหนึ่งขึงจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายให้เส้นได้ทั้งสองนั่นตัดกันเป็นการการะบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม ตรงนี้แหละเรียวกว่ศูนย์กลางกายฐานที่หกถูกกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ยากใสบริสุทธิ์โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ทำดวงนี้นะี่ยสำคัญมากถ้าไม่มีทำดวงนี้นะี่ยเรามาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้ รมดวงนี้จึงทรงรักษากายมนุษย์เอาไว้ถ้าผ่องใสไม่เศร้าหมองชีวิตก็รุ่งเรืองถ้าเศร้าหมองไม่ผ่องใสชีวิตก็โร่งโรยถ้าทำดวงนี้ดับชีวิตก็ดับไปด้วยทำดวงนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันว่าถ้าใคร ฝึกใจให้หยุดนิ่งแล้วเนะี่ยจะต้องเข้าถึงกัอนอย่างแน่นอนถ้าได้ทำก็ทำได้ทำไม่ได้มีเพียงประการเดียวก็คือไม่ได้ทำหรือทำไม่ถูกหลักวิชาเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันให้เราอุ่นใจว่าทำความเพียรไปเถิดให้ถูกหลักวิชาทุกวันทุกคืนในสม่ำเสมอ เราจะต้องเข้าถึงทำกันอย่างแน่นอนไม่ถึงเป็นไม่มีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราจะได้เลิกวิตกกังวลเลิกท้อแท้ท้อถอยกันเมื่อเรายังทำไม่ได้ผลเพราะทำตรงนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าต้องได้แน,น่ๆฐานที่เจ็ดนั้นนะ่ะอยู่เหนือจากฐานที่หกนี้นะขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางนมาวางซ้อนกันและนำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นได้ทั้งสองสูงขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้เรียกว่าฐานที่เจ็ดทั้งหมดเจ็ดฐานเป็นทางเดินของใจ ไปเกิดมาเกิดต้องอาศัยทางนี้แหละสำคัญทุกฐานแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือฐานที่เจ็ดเพราะว่าเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นแล้วก็เป็นทางไปสู่อายตน,นานิพพานทางหลุดทางพ้นจากกก่เลตอาสวะทั้งหลายได้เป็นทางเข้าถึงความสุขที่แท้จริง ความสมหวังในชีวิตแล้วก็เป็นทางที่จะทำให้เราก็ถึงความรู้ที่แท้จริงที่เกี่ยวกับความเป็นจริงของชีวิตทำให้ชีวิตปรอดปลอดภัยแล้วก็มีชัยชนะัะแล้วก็เป็นทางที่จะเข้าถึงพระระัตนาัยในตัวด้วยฐานที่เจ็ดน้จึงซ้ำกัญเกิดดับหลับตื่นอยู่ที่ตรงนี้ เกิดเรามาเกิดแล้วแต่ดับคือตายก็ต่างตายตรงนี้แล้วตรงนี้สำคัญเป็นทางไปสู่ปรโลกถ้าใสไม่เศร้าหมองสุขติก็เป็นที่ไปถ้าหมองไม่ผ่องใสทุกติก็เป็นที่ไปหลักวิชานะมันมีกันอยู่ตรงนี้ เราฟังกันทุกอาทิตย์เพื่อตอกย้ำความทรงจำของเราเนี่ยให้มันแน่นกันไปเรื่อยๆจะอะ้รไม่ชะล่าใจไม่ประมาทในเมื่อเราจะหลีกเลี่ยงความตายและไปสู่ปรโโลกไม่ได้ต้องฝึกซ้อมตรงนี้เอาไว้ให้ดีซ้อมกันทุกวันวันละหลายๆครั้ง ทำให้เป็นให้ได้ให้มันใสให้ได้ฝึกซ้อมหลายวันแพ้ชนะกันกับวันเดียวในวันสุดท้ายเนี่ยสงครามสศึกจริงพบสุกติและทุกตินั่นแหละเราจะเอามาใช้ตรงนี้เนี่ยถ้าใจใสแล้วมันจะมีแต่ภาพที่ดีมันเกิดขึ้นเราจะหนีภาพไม่ได้นะจ๊ะ กรรมนิม,ม,นมิตกรรม,มารมณ์นีภาพของการกระทําไม่ร้อนเลยเนะี่ยซึ่งกรรมนิม,นมิตจะทําให้เราเข้าถึงคตินิมิตก็จะมีภาพคตินิมิตอีกกันแหละภาพที่จะไปสู่คตินะนะั่นแหละจะทุกคติหรือสุคติเพราะฉะนั้นภาพสุดท้ายต้องสดใสต้องสวยงาม เป็นภาพสรุปงบดุลของชีวิตและภาพอะไรไม่เกินไปกว่าดีเกินไปกว่าภาพดวงธรรมหรือองค์พระจะเริ่มต้นด้วยภาพอะไรกันแล้วแต่เวลาใจใสแล้วตั้งได้ภาพอย่างนี้ดวงใสหรือองค์พระใสใสที่จะนำเราไปสู่สุขติภพ เพื่อทำให้ชีวิตหลังจากตายแล้วนั่นะมีแต่ความสุขสมหวังอันยาวนานกว่าตอนที่มีกายมนุษย์นี้อยู่มันนานถ้าจนกระทั่งเรานึกไม่ถึงหรือไม่่อยจะเชื่อซะด้วยมันจะนานอะไรจยขนาดนั้นทั้งสุขติแล้วก็ทุคติทุคติเป็นสิ่งที่ไม่ควรไป แต่สุขติเป็นสิ่งที่ควรไปในการที่เรามาฝึกฝนอบรมใจนฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งก็เ,เพื่อต้องการให้ใจใสใสเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้เราได้มีความสุขในปัจจุบันทันทีที่เข้าถึงเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ ที่เราไม่เคยนึกเลยว่ามีความสุขชนิดนี้มาก่อนแต่จะทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวความจริงของชีวิตเพิ่มเติมขึ้นจากที่เราได้รู้ได้เห็นด้วยตามนุษย์จะมีความรู้ที่เพิ่มเติมขึ้นเป็นความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ชีวิตปลอดภัยและก็มีชัยชนะมีความสมหวัง ในวิญญายหยุดนิ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นทางมาแห่งบุญด้วยเพราะต้องซ้อมต้องฝึกเอาไว้นี่คือกรณียกิจเพราะกิจที่แท้จริงหรือง,งานที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติของตัวเราส่วนกิจอย่งอื่นเป็นอกกรณียกิจที่จะไปเที่ยวเตสนุกสนานเพลิดเพลิน มันก็ไม่จมีประโยชน์อะไรโลกใบนี้ที่เรามาเกิดไม่จะเป็นโลกแห่งความสนุกสนานพลดพลดจะเป็นโลกแห่งการสร้างบารมีเติมบุญเติมบารมีของเราในให้มันกลั่นกล้าเพิ่มเติมขึ้นมีธรรมมาหากินกับธรรมมาสร้างบารมีเท่านั้นแหละที่เป็นเรื่องหลัก เมื่อกายยาบต้องกินต้องใช้แล้วก็ทำมาหากินกันไปประกอบสัมมาชีวะกันไปแต่กิจที่แท้จริงคือการหยุดนิ่งหยุดนิ่งเป็นกรณียกิจเป็นงานที่แท้จริงของตัวเราและมวลมนุษยาชาติทั้งหลายเพใ่ใจมันใสพอตอนสุดท้ายของชีวิต ที่เราหลีกเลี่ยงภาพไม่ได้เราก็จะต้องให้ได้ภาพที่ดีในผูดถึงการตายอย่างปากติที่ไม่ใช่โดยอุบัติเหตุนะจ๊ะเราหนีภาพไม่พน้นเพราะฉะนั้นต้องให้ใส่เอาไว้ฝึกกันไปทุกทุกวันจะต้องสมหวังกันอย่างแน่นอนอย่าไปท้อแท้อย่าไปท้อถอย อย่าไปเกียจต้ารขี้เกียจติปฏิบัติธรรมแต่ขยันทำอย่างอื่นอย่าไปใช้ชีวิตยอย่างนั้นกันนะลูกนะเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้นะจำกัดจำกัดจริงๆที่ผ่านมาก็ทิ้งเปล่าไปซะแตงเยอะเพิ่งสร้างบาร,รมีก็นไปได้นิดๆหน่อยๆและเวลาที่เหลืออีกเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะ ันนิดเดียวจริงๆเพราะฉะนั้นจะต้องเอาเวลาทเทหรืออยู่เพียงน้อยนิดนีเน่เอามาใช้ให้มันมีคุณค่าให้มันเป็นประโยชน์อันสูงสุดโดยการสั่งสมบุญบรมีทั้งฐานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้นโดยเฉพาะตอนนี้เราะเรากำลังจะทำกิจสำคัญคือภาวนาซึ่งฐานที่เจ็ดตรงนี้ เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือหรือเหนือฐานที่หกขึ้นมาสองนิ้วมือจำให้ดีนะลูกนะตรงนี้คราวนี้เราก็น้อมเอาภาพองค์พระในกลางดวงแก้วองค์พระกลางดวงแก้วที่ท่านนั่งหลับตาจเจริญภาวนาหน,น้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานะ่นี่ะ อมองจากด้านบนลงไปด้านล่างตั้งแต่ปลายเกศดอกัูตูมที่ตั้งอยู่บนจอมก็หม่อมบนพระเสียรที่เรียงรายไปด้วยเส้นประศกเส้นผมที่ขดเป็นทักษิณาวัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิกากเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบเป็นท่องแถวอย่างนั้น ล้วก็ที่เรามองเห็นน่ยพระเศียรตั้งอยู่บนบา่าคอเนะ่ยเราไม่เห็นหรอกบนบา่าทั้งสองบนไหลแขนทั้งสองฝ่ามือที่งายขึ้นนิ้วชี้มือขวาจลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายเหมือนกายหยาบอย่างนี้แหละวางบนหน้าตักที่ขาขวาทับขาซ้าย ตั้งแต่ใสเหมือนน้ำใสเหมือนกระจกใสเหมือนเพชรที่ตองแสงมีประกายเจ,จิดจ้านั่งอยู่บนแผ่นชาญในกลางดวงแก้วที่ครอบเอาไว้อยู่ในกลางดวงแก้วจำภาพนี้ให้ดีนะลูกนะนึกบ่อยบ่อย ที่นอกเหนือจากเวลานั่งให้นึกเอาไว้นึกนึกบ่อยๆเดี๋ยวเราว็นนึกได้นึกได้มันก็เห็นได้มันจะเป็นขั้นเป็นตอนนะที่เรายังเห็นไม่ได้ก็เพราะเรายังนึกไม่ได้ที่นึกไม่ได้เพราะมันไม่คอยจะนึกกันไปนึกเรื่องอื่นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธรรมากินครอบครัว เรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยจะเข้าท่าเท่าไหร่นะไม่เป็นสาระไม่เป็นแกนสารแล้วก็เอาไปใช้ในตอนช่วงสุดท้ายของชีวิตไม่ได้นะมักจะเป็นนึกกันไ้เรื่องอย่างนั้นเปิดทีวีดูเปิดวิดีโอดูดูหนังดูละครอะไรกันไปซึ่งคืนเอาภาพเหล่านั้นให้มันติดกลางใจเวลาตายจะไปไหนก็นึกเอาก็แล้วกัน ภาพที่สำคัญเมื่อ่คอยจะได้นึกซึ่งเป็นภาพที่สำคัญต้องเอามาใช้ถ้าเรานึกบ่อยๆก็นึกได้นะลูกนะนึกได้มันก็เห็นได้เห็นไหมมันเป็นคันเป็นตอนไปเรานึกได้มันก็เห็นได้พอเห็นได้เราก็ศึกษาได้ ศึกษาความรู้ภายในความรู้อันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติเราก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมจากที่เราได้เคยศึกษาว่าชีวิตมนุษย์มีแต่เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติบนเวียงกนอยู่อย่างนี้เรื่องกลัวกินกามเกลียดกลัวนี่อันลื ได้อ่านหนังสือนั่งหาได้เรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมบ้างเรื่องอวัยภูมาได้ต่างๆเหล่านั้นแต่ว่ามันยังเป็นความรู้ในระดับพื้นผิวทราบแต่มันยังไม่ซึ้งมันยังตื่นตื้นอยู่ที่ที่พอเรามาทำอย่างนี้ได้ เราเขเรียนรู้ได้เพิ่มเติมวมอาภายในกายของเรานี่เนะเว้าใจหยุดแล้วเนี่ยมันมีแสงสว่างในตัวที่นอกเหนือจากแสงสว่างภายนอกที่เราเคยเห็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวแสงไฟฟ้าที่มนุษย์ประดิษฐ์ แสงไฟแสงเทียนอะไรอย่างนั้นเป็นตน้นก็เออมันมีแสงในตัวด้วยนะแต่วันเนียนละมุนละมัยละมุนละมอยตาแตกต่างจากแสงไปนอกเห็นไหมจ๊ะความรู้เราเพิ่มเติมแล้วเออมันมีความสุขที่แปลกแตกต่างลึกกว้าง ไม่มีถ้อยคำที่จะเอามาใช้กับความสุขภายในที่เราได้ไปสัมผัสนี้แะแต่เรารู้ด้วยใจยากที่จะรู้ด้วยคำด้วยถ้อยคำใช่ไหมเรามีความรู้เพิ่มแล้ว,วเออมันมีความสุขชนิดนี้อยู่นะเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วก็เพิ่มเติมไปอีกว่า ข้างนอกเนี่ยที่เราเคยเจอไม่น่าจะเรียกว่าความสุขมันน่าจะเรียกว่าความเพลินมากกว่าสนุกสนานเป็นเพลินให้มันผ่านไปวันๆอย่างนั้นเห็นไหมจ๊ะความรู้เพิ่มไปแล้วเพอหยุดไปได้อีกระดับหนึ่งเออมันมีดวงธรรมภายในนะไอ้ดวงกลมๆภายในมันก็กลมเหมือนดวง แก้วภายนอกแต่ทำไมมันความรู้สึกมันแตกต่างจังจากการที่เราเห็นดวงแก้วภายนอกกับเห็นดวงธรรมภายในเห็นดวงแก้วภายนอกมันก็เห็นแล้วก็เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์มันธรรมดาธรรมดาแต่เห็นข้างในมันปลื้มมันลื่นเลิงเห็นภายในนมันลื่นเลิงเหมือนกำลังดูพลน เปลี่ยนไปอีกมิติหนึ่งเหมือนเราหล่นไปในสถานที่ลื่นเลงที่มีความบันเทิงใจแตกต่างจากสถานที่ลื่นเลงที่เราเคยเจอแล้วมันมีชีวิตชีวาไปทุรบระบบประสาทและกล้ามเนื้อและดูเหมือนมันจะขยาย ไปมีมีที่สิ้นสุดนี่เป็นความรู้เพิ่มเติมเห็นไหมจ๊ะเดี๋ยวก็เพิ่มเติมเห็นกายในกายแหละเออภายในนม,มีกายมนุษย์ละเอียดมีกายที่พรมรูปผมกระทั่งมีกายธรรมพะรัตนตรัยในตัวเห็นพะรัตนตรัยในตัวเห็นไหมจ๊ะความรู้เพิ่มเติมไปเรื่อย ไม่มีที่สิ้นสุดเลยเหมือนเราเอาเถาปินโตมาเปิดชั้นแรกว่าอร่อยแล้วชั้นถัดไปอร่อยเพิ่มขึ้นแต่เป็นเถาปินโตที่ไม่มีชั้นที่สิ้นสุดเพราะเป็นชั้นเป็นชุดเป็นชั้นเป็นตอนเป็นภาพเป็นพลุดไปเลยเยอะแยะสนุกสนานบุญบันเทิง นี่คือเรื่องราวความรู้ภายในที่เพิ่มขึ้นจนกระทั่งออกไปในมหาสมุทรแห่งความรู้แจ้งเห็นจริงความรู้อันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีขอบเขต <Yeah. S 1> unlimited k no w l e d g e เดียวความรู้ที่ไม่มีขอบเขตโอ้โห,โหสนุกสนานเบิกบ,บานไปเรื่อยๆ ไดเ้เราจะได้เรียนรู้เพิ่มกันไปเพราะฉะนั้นจะไปขี้เกียจนั่งกันให้นขใยันแล้วก็เป็นทางมาแห่งบุญของเราด้วยบุญจะเกิดขึ้นทุกวันทุกคืนแหละร่างกายมันเสื่อมไปทุกๆุกวันรโรคภัยแค่เจ็บก็บปรากฏเกิดขึ้นความชรา ความเหี่ยวย่นที่เราไม่ต้องการมันปรากฏแต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เกลรยวแรงก็ลดน้อยถอยลงไปเพราะฉะนั้นใช้กายมนุษย์ยาบนี้นะให้เป็นประโยชน์นะลูกนะศึกษาฝึกฝนกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวใจของเราก็จะหยุดจะนิ่งได้พอหยุดนิ่งได้ก็เข้าถึงความเป็นจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจำภาพเอาไว้องค์พระกลางดวงแก้วจำอย่างนี้ไปเรื่อ,อยๆค่อยๆนึกไปแต่เวลาเราไปนั่งที่บ้านหรือในอริยบทอื่นเราก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยไม่ต้องไปเริ่มฐานที่หนึ่งมาถึงฐานที่เจ็ดไม่หยุดมันนิ่งตรงนี้แหละ ให้ใจหยุดใจนิ่งให้ใจใสนึกบ่อยๆก็นึกได้นึกได้บ่อยๆก็เห็นได้เห็นได้บ่อยๆก็เข้าถึงได้เข้าถึงบ่อยๆก็ศึกษาได้มันจะเป็นขัน้นเป็นตอนกันไปอย่างนี้เขาทำกันได้เยอะแยะ เราเป็นคนเช่นเดียวกับเขานี่แหละถ้ามีความเพียนไม่น้อยหน้าเขาเราก็ต้องทำได้นะลูกนะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้ตรึกถึงองค์พระไซสนั่งอยู่ในกลางโดมแก้วหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา มองไปอย่างสบายสบาๆทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่นเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาหายฟุ้งเราก็หลับตาลงไปใหม่ปรับปรงเปลี่ยนแปลงวิธีการกันไปเรื่อยๆไม่ชาก็จะสมหวังดังใจเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป ตั้งใจปฏิบัติทำไ้ดีนะจ๊ะจะภาวนาสัมมาอรังประกอบไปด้วยก็ได้หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรฝึกใจหยุดนิ่งให้ใจใสใสฝึกไปประคองใจไปให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการก้าถึงพระรัตนตรัยในตัวกันทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างทำกันไปเงียบเงียบนะจ๊ะ